สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน พบกันอีกครับในเรื่องการพูดคุย เทคนิควิธีการฝึกสมาธิจิตนะครับ มีความจำเป็นไหมทำไมต้องฝึก นะครับก็ ผมก็นำนะฮะนำความรู้ที่เราเคยปฏิบัติมากับพระ กับครูบาอาจารย์ท่าน ก็มาแนะนำนะฮะเป็นทักษะเทคนิคต่างๆว่า จะฝึกกันยังไงบางท่านบอกว่าไม่มีเวลานะ ไม่มีเวลาแค่ทำมาหากินนี่ก็ไม่ไหวแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้นั้นสมาธิเนี่ยเราต้องทำขอขอ ขออภัยครับเราต้องทำความเข้าใจนะฮะ สมาธิมันคืออะไรเป็นยังไงสมาธิก็คือการมีจิตใจที่จดจ่ออยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเรียกว่าสมาธิ และสมาธินี่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแยกไว้สอง สองแบบด้วยกันก็คือ มิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิจฉาสมาธิ สัมมาสมาธินี่ก็คือการคิด มีสมาธิคิดในเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดีนะฮะไม่เป็นโทษเป็นภัยแล้วเอาอะไรวัดก็เอาหลักศีลหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้เป็นตัววัด พระองค์ทรงให้เราฝึก นะฮะพระองค์ทรงให้เราฝึกเพื่อให้จิตมันคุ้นเคยจดจำเพราะดวงจิตของเราเนี่ย มันเป็นกลุ่มพลังงานนะครับดวงจิตของเรามันเป็นกลุ่มพลังงานมันไม่มีวันสลายไป มันไม่มีวันตาย ข้ามภพข้ามชาติเกิดมานับกับนับกันนับไม่ถ้วนก็ไอ้ดวงจิตดวงเดียวดวงนี้แหละครับที่พระองค์ทรงตรัสบอกว่าเอกจรังจิตตังจิตดวงเดียวท่องเที่ยวไป ท่านก็เลยเน้นฝึกตรงที่จิตตัวเดียวนะครับ พระธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นะครับ มันก็อยู่ที่จิตตัวเดียวนะฮะทั้งหมดอยู่ที่จิตตัวเดียวจิตของเราเนี่ย มันเป็นพลังงานที่มหัศจรรย์มาก ต่างชาติฝรั่งต่างชาติหรือว่าจะเป็นชาติใดๆในโลกเนี่ยเขาก็มีความสนใจในเรื่องของจิตนะฮะในเรื่องในหลักทางพระศาสนาเนี่ยเขาก็สนใจนะแต่เราจะไม่กล่าวถึงแต่โดยสากลส่วนใหญ่แล้วเขาหันมาฝึกจิต นะ เมื่อจิตเราฝึกได้ในระดับหนึ่ง นะฮะฝึกได้ในระดับหนึ่งมันก็นำไปใช้ประโยชน์ ได้มากมายมหาศาลเช่นกัน พระองค์จึงทรงเน้นให้เราฝึกสัมมาสมาธิ ในหลักศาสนาของเราสอนวิธีการทำสมาธิไว้เนี่ย มีทั้งหมดสี่สิบแบบด้วยกัน เมื่อเราพอเข้าใจในสี่สิบแบบนั้น เราก็มาทำเข้าใจ หลักวิชา ทั้งสี่สายในพระศาสนา หลักวิชาทั้งสี่สายเนี่ยเมื่อเราเข้าใจสี่สายนี้แล้วเราก็จะรู้นะฮะ เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะฝึกสมาธิไปเพื่ออะไรเราจะรู้จิตของเราแล้ว นะครับ จุดมุ่งหมายสูงสุด ของพระพุทธองค์ก็คือการ ไปสู่จุดสูงสุดในพระพุทธศาสนาก็คือแดนพระนิพพาน ตรงนี้แหละครับจิตของเราจึงมีความสำคัญเพราะเราเอาจิตไป ที่จิต แต่การจะฝึกจิตนะอยู่ๆมาฝึกจิตเลยเนี่ยมันก็ ถ้าไม่มีหลักการอะไรต่างๆไม่มีแบบวิธีครูบาอาจารย์แนะนำมันก็จะฝึกกันไปแบบสเปะสปะ ถามว่าได้ผลไหมมันก็อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง หรือได้ผลก็ได้ผล ไปแบบผิดๆนะฮะ จิตเนี่ย ผมเน้นแต่เรื่องจิตตัวเดียวเลย จิตเมื่อเราฝึกมาดีแล้วนะฮะ มันก็จะเกิดผลที่ดี ก่อนจะฝึกจิตเราก็ต้องมีหลักธรรม หลักศีลหลักธรรม ในการ ปฏิบัติเพื่อเป็นบรรทัดฐานจิตมันก็จะอ่อนน้อมลงมากขึ้นจิตที่พยศมันก็จะลดการพยศลงนะฮะ ทีนี้ เราจะทำอย่างไรล่ะมันจะฝึกยากไหม ที่ไปฟังมานี่รู้สึกว่าจะยากมากมายก็เหมือนกับเราเรียนอยู่อนุบาลเนี่ยแต่เราไป ไปไปฝึกวิชาเรียนวิชาของมัธยมเข้า มันไปไม่ได้ครับ มันไปไม่ได้อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับผมไม่ได้ไปกล่าวถึงท่านผู้ใดนะแต่เท่าที่ผมพบที่ผมเจอมาก็จึงมาพูดตรงนี้ เพื่อให้เกิดภาพความเข้าใจนะแยกแยะได้ง่ายขึ้น ก็พูดมายืดยาวแล้วก็จะมาคุยกันตรงนี้ว่า เวลาในการฝึก เราก็อาศัยเวลาที่เราว่างแล้วเวลาว่างบางคนบอกไม่มีก็ที่ผมทำมานะครับ หากมีเวลาก็ก่อนนอนหรือตอนเช้า ถ้าหากไม่มีเวลาก็ตอนที่เรานอนเอนหลังนอนพอเอนหลังนอนเราก็จับอารมณ์สมาธิ อ่าอันนี้ผมยังไม่กล่าวนะว่าจะภาวนาอะไรยังไงก็จับอารมณ์สมาธิ หลับก็หลับไปกับสมาธิ ถ้ามันเหนื่อยมากก็นอนครับไม่ต้องเน้นท่าเน้นทางเพราะเราเน้นฝึกที่อารมณ์ใจ ในระหว่างที่เราไปทำกิจการงานนะฮะที่ ไม่ต้องใช้ความคิดมากๆเนี่ยเราก็ภาวนาของเราไปได้ จะเป็นพุทโธธัมโมสังโฆก็แล้วแต่ไม่ไม่มีข้อห้ามนะฮะเราก็จับอารมณ์สมาธิได้นั่งคุยอยู่กับเพื่อนนะฮะ หรือไปเที่ยว คาราโอเกะร้องเพลง หรือขับรถอยู่เราก็ เป็นสมาธิได้ภาวนาไปได้ในตัว นี่นะนี่หมายถึงในกรณีที่เราไม่ได้ต้องใช้ความคิดอะไรมากนะครับเราก็จับอารมณ์เล็กจับอารมณ์น้อย พอบ่อยๆเข้าจิตมันคุ้นเคยจิตมันเคยชินจิตมันเคยชินนี่ไม่ธรรมดานะครับเขาเรียกอารมณ์ฌาน บางคนเข้าใจว่าอารมณ์ฌานเนี่ยโอ้เป็นของขั้นสูงมากอะไรจริงๆแล้วฌานก็คือความเคยชินของจิต นะเรียกอารมณ์ฌาน จับเล็กจับน้อยวันละนิดวันละหน่อยเหมือนน้ำทีละหยด มันย่อมเต็มตุ่มได้ ฉันใด จิตก็ฉันนั้นครับ แต่เราต้องทำ ผมจะทบทวนเรื่องของสายวิชาในพระศาสนาก่อน ท่านจะได้เข้าใจว่าเราจะฝึกไปทำไม ท่านชอบแบบไหนก็เอานะครับเพราะมันมีความสำคัญมีความจำเป็นที่ผมพูดว่าจำเป็นสำคัญเนี่ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าจำเป็นต้องฝึกนะผมพูดตามพระท่านนะครับ ก็สายวิชาในพระศาสนาผมจะทบทวนนิดนึงนะฮะ ก็คือสายที่หนึ่งสายสุขวิปัสสโก ก็ใช้อารมณ์คิดมากหน่อย พิจารณาโลกพิจารณาธรรม ก็ ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารสู่พระนิพพานได้แต่ไม่มีความรู้พิเศษ แต่ต้องใช้อารมณ์คิดมาก สายที่สอง เตวิชโช สายนี้มีความรู้พิเศษขึ้นมาก็คือสามารถเห็น ต่างมิติได้เห็นได้อย่างเดียว สนทนาไม่ได้ไปไม่ได้สายที่สามชละพิญโย สายนี้ครอบคลุมสายที่สอง นะ เห็นต่างมิติได้ สื่อสารสนทนากันได้ นะครับ และไปได้ นี่คือสายชละพิญโย สายที่สาม สายที่สี่สายที่สี่นี่ครอบคลุมวิชาสามทั้งหมด ก็คือครอบคลุม เตวิชโช ชละพิญโย นะฮะ คือสายปฏิสัมภิทัปปัตโต หรือสายสัมภิทายานอภิญญาอภิญญาหกนะฮะอันนี้ก็ยากหน่อย ไอ้วิธีการฝึกนั้นเราก็ไม่ต้องกล่าวกันเราเอาพูดให้คร่าวๆให้พอเข้าใจนะฮะว่าสายวิชาในพระศาสนามีทั้งหมดสี่สาย ทีนี้เราจะฝึกเนี่ยเราฝึกไปเพื่ออะไรฝึกเพื่อให้จิตเรามีกำลังสมาธิพอมีกำลังสมาธิเราก็มีสติที่จะพิจารณา นะฮะ เรื่องของวิปัสสนาญาณในเรื่องของการพยายามลดละกิเลสนะฮะเราอาจจะยังตัดกิเลสไม่ได้ แต่เราก็ยังพอเข้าใจแล้วลดละมันไปจนจิตมันยอม ไม่พยศ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับใช้เวลา นี่จิตเรามันเป็นอย่างนี้ทีนี้เราก็สามารถจะเลือกได้แล้วเราจะปฏิบัติแบบไหนส่วนท่านที่ชอบสายวิชาสามหรือมโนมยิทธิอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือสายสุขโขปัสสโกก็แล้วแต่ ต้อง ขึ้นต้นด้วยสมาธิบาทแรกเลยก็คืออานาปานสติ หรือหมวดของอนุสติสิบอย่างก็คืออานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจ นะจะพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ จะต้องขึ้นต้นด้วยตรงนี้ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยจะไปฝึกวิชาพิเศษก็แล้วแต่ว่าจะใช้กรรมฐานข้อไหนที่จะให้ตรงกับจริตของเรา นะครับก็วันนี้ก็สรุปกันง่ายๆก็คือว่า สมาธิมันเป็นยังไงเราจะฝึกแบบไหนไปเพื่ออะไร นะฮะ แล้ว ในเรื่องของสายวิชาต่างๆเนี่ย เราชอบหรือไม่ชอบนั่นคือจริตของเราแล้ว ตรงนี้เป็นตัววัดอย่างหนึ่งนะครับทำให้เราได้รู้ตั้งแต่ต้นเลยว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรไม่ใช่อยู่ๆทำไปแล้ว ไม่รู้จะทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรคือไม่มีจุดหมายปลายทางไม่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะครับมันต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนจุดมุ่งหมายชัดเจนได้ก็ต่อเมื่อเราต้องรู้หลักสายวิชาทั้งสี่สายนี้ก่อน สี่สายนี้คือพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสวางเอาไว้นะครับ สี่อย่างด้วยกัน เราก็นึก ปฏิบัติกันเอา ก็คือ สมาธิ เราก็แบ่งจัดสรรเวลา นะฮะหากมีเวลามากหน่อยไม่เหนื่อยก็ก่อนนอนหรือตอนเช้า แต่ถ้าไม่มีเวลาก็เอาตอนที่เรานอนนี่แหละไม่ต้องตั้งท่านอนภาวนาไปจับลมหายใจไปหลับก็หลับไปทำไปไม่ต้องเร่งรัดไม่ต้องไปบีบบังคับ เพราะถ้าเร่งรัดอยากมากเนี่ยมันมันเป็นนิวรณ์ครับมันเข้ามาขวาง มันไม่ไม่เป็นผลนะครับมันได้ไม่ดีแล้วมันเครียดมันกุ้มแล้วมันก็ มันจะไปเละเทะกันใหญ่เป็นสเปะสปะทำไปแบบสบายๆไม่มุ่งหวังอะไรทั้งนั้น ในระหว่างทำนะครับหมายถึงในระหว่างทำ ในระหว่างที่ปฏิบัตินั่นเอง นะครับ ก็อันที่สองคือจับ อารมณ์เล็กๆน้อยๆประจำวันเนี่ยพอเราว่างเราก็จับอารมณ์เราทำงานแบบไม่ต้องใช้ความคิดมากแล้วก็จับอารมณ์ได้เนี่ยผมทำแบบนี้มานี่คือเทคนิคนะฮะผมทำตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านสอนไว้คือจับอารมณ์เล็กอารมณ์น้อยไอไออารมณ์เล็กอารมณ์น้อยเนี่ย มันไม่น้อยเลยนะฮะ มันมีผลมหาศาล นะครับแล้วเมื่อท่านลงมือลองทำดูแล้ว นะจะจะเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับโดยอัตโนมัติ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วท่านที่สนใจอยากจะทราบสงสัยหรืออะไรต่างๆก็คอมเมนต์กันได้ยินดีตอบครับเพราะว่าเป็นธรรมทาน สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงอันนี้ผมไม่ได้มาเทศนะครับก็คือนำวิธีการฝึกจิตทางลัดเทคนิคต่างๆมาแนะนำเพื่อนๆในเส้นทางที่ผมเคยผ่านมาแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุข สมหวัง สุขใด ความปรารถนาใดที่เป็นสัมมาทิฏฐิขอให้ทุกท่านได้รับพลังจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์คุณครูบาอาจารย์เทพ พระเจ้าทุกๆพระองค์ดลบันดาลให้ท่านประสบความสำเร็จโดยพลันทันตาเห็น และพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ